ตอนที่ เจ็ด ออกอากาศวันจันทร์ที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทางช่อง สาม กด สามสิบสาม ความสัมพันธ์แบบสามีภรรยาของชอลันทร พรณวัฒน์ และพราวมุก บัวนลินทิพย์ ดูจะวุ่นวายหนักเพราะมีมือที่สาม สี่ ห้าเข้ามาป่วนเพียบทั้งอดีตแฟนอย่างตรีนุช สกุลกัญญาภัค ที่ลักนารา โบเบญจวรรณส่งมาแทรกแซงให้หาทางตีทะเบียนสมรสให้แตกโดยเร็วที่สุด นี่ยังไม่รวมถึงภารกิจที่พราวมุกจ้องจะผิดความสัมพันธ์แฟนแท้แฟนเทียมของ มรุตอ กระทิงขุนนรงค์ และสามีตัวดีบอกเลยงานนี้พราวมุกจะต้องเจอศึกรอบด้านแน่ แต่คนอย่างพราวมุกไม่มีทางยอมแพ้เด็ดขาด ตอนที่ แปด ออกอากาศวันอังคารที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทางช่อง สาม กด สามสิบสาม ความสัมพันธ์ชวนปวดหัวระหว่างชอลันทร พรณวัฒน์ พราวมุก บัวนลินทิพย์ และมรุตอ กระทิงขุนนรงค์ ที่ยิ่งอยู่ใกล้กันก็ยิ่งซับซ้อน แต่งานนี้คนที่ทำท่าไม่พอใจหนักสุดคงจะเป็นชอลันทร ที่ออกอาการไม่ปลื้มที่เห็นพราวมุกเอาตัวเข้าใกล้มรุตอแบบจงใจแถมมรุตอก็แสดงออกนอกหน้าว่าอยากได้อยากจีบพราวมุกจนตัวสั่น ทั้งๆที่แสดงตนเป็นแฟนกับชอลันทรอยู่ ทำเอาชอลันทรไม่มั่นใจว่ามรุตอคิดอะไรอยู่กันแน่ ยิ่งไปกว่านั้นอันตรายที่เกิดขึ้นกับชอลันทรก็ยังคงไม่หมดสิ้น เพราะจู่ๆก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นในวันที่ชอลันทรและพราวมุกไปตรวจดูโรงงานเฟอร์นิเจอร์